ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นกะขออนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดมามื้อนี้เนาะค่ะ ขอให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่เห็นคลิป ณ ตอนนี้เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะไปเที่ยวแม่น้ำโขงประเทศลาว กะขอให้แตกสามโตตรงเนาะค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุ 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 บุญใดที่เฮ็ดมามื้อนี้พี่น้องติดขัดหยังก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีราบรื่นเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางวัดเนาะค่ะพี่น้อง กะจะประมาณ 5 โมงแลงเนาะค่ะพี่น้อง 5-6 โมงแลงเนาะค่ะ ตอนนี้ มื้อนี้เจี๊ยบกะมาขอโชคขอลาภเนาะค่ะพี่น้อง อาจจะเว้าติดเว้าขัดแหน่เนาะค่ะ เมื่อกี้กะขับรถมาเนาะค่ะพี่น้อง กะเหยียบรถมาเติบหนึ่งอยู่เนาะค่ะพี่น้อง มาขอโชคขอลาภเนาะค่ะ มื้อแลงขอให้ทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่ร่วมทำบุญมาในมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง มากด้วยโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดที่จะไปเที่ยวตำลาวเนาะค่ะ เที่ยวแม่น้ำโขงมื้อนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะส่งให้ส่วนโตเนาะค่ะพี่น้อง กะขอให้โชคดีเนาะค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วด้วยบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวาเนาะค่ะ อยู่สำนักสงฆ์เขาชมพู่ บารมีปู่องค์ดำนาคราช แม่ย่าเกศสิรินธา แม่ย่าเกศสิรินธร ปู่เจ้าสมิงพราย ปู่ฤาษีหน้าเสือเนาะค่ะ งวดที่แล้วเลขเพิ่นก็ให้มา 369 เนาะค่ะ ผู้ใดไปเที่ยวแม่น้ำโขงงวดที่แล้วกะแตก 69 เนาะค่ะพี่น้อง ร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง บ่ให้แนวทางทางช่องออนไลน์เนาะค่ะ ก็เนื่องด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเนาะค่ะพี่น้อง มีหยังก็ให้ทักไปในข้อความเนาะค่ะ ทักแชทไปเอาเนาะค่ะพี่น้อง ไปไสก็มีแต่งูเนาะค่ะ ความเชื่อความศรัทธาไผมันค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในชีวิตข่อย มันเป็นความเชื่อความศรัทธาของข่อย แล้วก็เป็นความเชื่อความศรัทธากับพี่น้องที่เพิ่นนับถือองค์ท่านปู่นาคราช องค์แม่ย่านาคราช องค์เทพเทวาเหมือนๆกันกับข่อย แต่เชื่อว่าผู้ใดที่มีจิตใจที่นับถือ หรือว่ามีจิตใจที่ศรัทธาเท่านั้นค่ะ ถึงจะได้โชคลาภเนาะค่ะ เพราะว่าโชคลาภเป็นเงินเทวดาให้เนาะค่ะพี่น้อง เทวดาเพิ่นก็จะให้คนที่เดือดร้อน แล้วก็คนที่เป็นคนดี มีศีลธรรมเนาะค่ะพี่น้อง ศีลทานภาวนาเฮ็ดได้มันก็ดีกับเจ้าของเนาะค่ะ จะทักอีหยังกะดอกกะเดี้ยเนี่ย ห่วย ก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดเอาค่ะพี่น้อง เพราะว่าแนวทางโชคลาภงวดที่แล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้ 367 แล้วก็ 737 เนาะค่ะ สำหรับแนวทางรัฐบาลเนาะค่ะ งวดที่แล้ว สำนักสงฆ์เขาชมพู่เนาะค่ะ สำหรับแนวทางรัฐบาลประจำวันที่ 1 มีนาเนาะค่ะ เจี๊ยบก็ให้ไปแล้วเนาะค่ะ สำหรับอยู่วัดภูระฆังเนาะค่ะ ก็ภาวนาให้แนวทางไปในทิศทางที่เหมือนกัน ทิศทางเดียวกัน ตัวเลขเดียวกันเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่า วันอาทิตย์นี้เนาะค่ะ เจี๊ยบจะขึ้นไปข้างบนยอดเขาชมพูเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือเป็นความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะ กะรับปากท่านปู่ไว้เนาะค่ะ ถ้ามีโชคมีลาภจะขึ้นไปเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ร่วมถวายผ้าไตรอีกครั้งเนาะค่ะ การถวายผ้าไตรเนาะค่ะ เจี๊ยบจะถวายเก้าครั้งเนาะค่ะ เก้าครั้ง เก้าชุด เก้าขันเนาะค่ะ ครั้งสุดท้ายก็จะเป็นหลังหวยออกวันที่ 1 มีนาเนาะค่ะพี่น้อง หลังหวยออกวันที่ 1 มีนาก็จะมาถวายผ้าไตรเก้าชุด เช่นเก่าเช่นเดิมเนาะค่ะ ความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธาของข่อยเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าข่อยได้บนบานศาลกล่าวไว้เนาะค่ะ งวดที่เฮาแตกสามโตตรงเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าได้เงินจำนวนนี้นี่ ข่อยสิถวายผ้าไตรเก้าครั้ง เก้าชุด เก้าขันเนาะค่ะพี่น้อง ความเชื่อไผมันค่ะพี่น้อง เฮ็ดไปโลดพี่น้อง บุญผู้ใดเฮ็ดก็ผู้นั้นได้ ผู้ใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง บางสิ่งบางอย่างที่เฮาแนมบ่เห็นเนาะค่ะ มันก็มีอยู่จริงเนาะค่ะ เพราะว่าโลกแห่งทิพย์ โลกแห่งวิญญาณมันมีเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ปฏิบัติเจริญภาวนาดีๆ ก็อาจจะมีสัมผัสได้เล็กๆน้อยๆ หรือว่าสัมผัสได้ก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีเนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง มันบ่มีไผจุดธูปแล้วออกไปซะทุกอย่างดอก ออกเป๊ะๆดอก ถ้าคนคนนั้นบ่มีบุญบารมีอีหลี เวลาทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง ทำบุญเฮาก็คือเฮ็ดเนาะค่ะ อย่างเช่นโตเจี๊ยบคือกัน โตข่อยคือกันเนาะค่ะ บางเทื่อก็อาจจะแทนเป็นชื่อเจี๊ยบ บางเทื่อก็ข่อย ภาษาบ้านข่อยก็แบบนี้ล่ะ ความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะ บุญผู้ใดเฮ็ดก็ผู้นั้นได้เนาะค่ะพี่น้อง บางคนช่วงทำบุญก็ทำบุญเนาะค่ะ ช่วงแบบขอเลขก็ขออีหลี เว้าภาษาบ้านเฮาอะ ยามเฮ็ดข่อยก็เดินสายเฮ็ด ทำบุญคู่มื้อค่ะ ช่วงนี้ทำบุญบ่แม่นแค่ว่าช่วงนี้เนาะค่ะ คือแบบทำบุญตลอด ทำบุญคู่มื้อเนาะค่ะ ก่อนที่จะไปรับทรัพย์เนาะค่ะ ทุกวันที่ 1 กับวันที่ 16 เนาะค่ะพี่น้อง ทำบุญ ทำบุญเพื่อที่จะเฮ็ดหยังวะติ เพื่อที่จะเกิดหยังขึ้นในชีวิตเฮาวะติ เพื่อที่จะหนุนดวง หนุนโชค หนุนลาภของเฮาพี่น้อง ถ้าเฮาบ่มีบุญมันบ่ถืกดอกเลข ถ้ามีบุญบารมี เชื่อบ่ หลับหูหลับตาซื้อจั่งใดก็ถืก จุดธูปหยังก็ออก หยิบหวยหยังก็ออก แตกสามโตตรงบนล่างอย่างที่หมู่เจ้าเห็นน่ะ นั่นละคำว่าบุญ บุญน่ะมันจะเกิดปาฏิหาริย์กับชีวิตเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เนาะค่ะ ชลบุรีก็ค่อนข้างที่จะมีฝนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศอีกทีเนาะค่ะ แต่แน่ๆวันอาทิตย์ ด้วยความตั้งใจ ด้วยแรงศรัทธาที่มีต่อองค์ปู่ย่านาคราช องค์ปู่ฤาษีหน้าเสือ ปู่เจ้าสมิงพราย เจี๊ยบจะขึ้นไปยอดเขาข้างบน อยู่นี่มา 10 ปีบ่เคยขึ้นค่ะพี่น้อง ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะมีผู้เพิ่นเคยขึ้นเนาะค่ะ พาไปก็คือแฟนเจี๊ยบเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเนาะค่ะ ท่านมัคทายกที่หลายๆคนรู้จักเนาะค่ะ เพิ่นจะเป็นคนพาขึ้นไป เพราะว่าเพิ่นเคยขึ้นไปแล้วเนาะค่ะ สำหรับโตเจี๊ยบบ่เคยขึ้นจักเทื่อพี่น้อง ครั้งแรกเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮา ไปสัมผัสถ้ำนาคา ไปสัมผัสรอยพระพุทธบาท ไปสัมผัสเมืองบาดาล เมืองบังบดพร้อมๆ กันเนาะค่ะ ความเชื่อไผมันเด้อค่ะ ผู้ใดบ่เชื่อกะบ่ต้องเบิ่งก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง สามารถเลื่อนผ่านไปเลยเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นความเชื่อของข้อย ข้อยเชื่อข้อยก็ได้ ข้อยเชื่อข้อยก็มีโชคมีลาภ ข้อยเชื่อข้อยก็ถืกเลข อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เถาะ บางท่านก็บอกว่าเจ้าอิหยังคือมีเวลาทำบุญโน่นนั่นนี่ เจ้าเฮ็ดการงานหยังเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ อัดคลิปวิดีโอเนาะค่ะ ถ่ายคลิปไปวันๆ นี่ล่ะ คืองานข้อยเนาะค่ะพี่น้อง ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง งานหลักทำบุญเนาะค่ะ อาชีพหลักทำบุญ อาชีพเสริมก็คือซื้อเลขเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เว้าติดเว้ากันเนี่ย อาชีพเสริมก็คือซื้อเลขเนาะค่ะ เงินถืกเลขกะพอแต่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำให้พ่อแม่เลี้ยงครอบครัว แล้วก็ไว้ทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง คนที่มีโชคมีลาภโดยที่บ่ต้องแบบทำงานหนักๆ นี่ คือคนที่มีบุญล่ะ บุญแท้ๆ ล่ะ อยู่ซื่อเทวดาก็เอาเงินมาให้ไปสร้างบารมี อยู่ซื่อเฮาก็ได้ลาภลอย นี่คือคนที่มีบุญมีบารมี ก็วกมาอีกพี่น้อง บุญบารมีเกิดจากหยัง เกิดจากการที่เฮาทำบุญปฏิบัติ แค่นั้นล่ะ คำเดียวสั้นๆ ค่ะพี่น้อง ต่อให้ถือศีลบ่ครบก็ซ่างเนาะค่ะพี่น้อง ศีลข้อ 5 ถือบ่ครบบ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง ขอแค่อย่าเบียดเบียนคนอื่น เป็นคนดี บ่เบียดเบียนไผ บ่เอาเปรียบไผ แค่นั้นก็ถืกละเลข แต่ถ้าผู้ใดถือศีลห้าได้แฮ่งสิถืกหลายแค่นั้นล่ะ เพราะว่าส่วนมากเทวดาเพิ่นก็จะประทานโชคลาภให้เฉพาะคนที่มีบุญน่ะ เว้าไปเว้ามาก็วกมาหม่องเก่านั่นล่ะพี่น้อง บางท่านบอกว่าเกี่ยวกับร่างทรงโน่นนั่นนี่เนาะค่ะ เกี่ยวกับองค์ท่านปู่นาคราช ด้วยความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลส่วนตัวข้อยเนาะค่ะพี่น้อง ท่านปู่นาคราช แม่ย่านาคราช เพิ่นเป็นกายทิพย์ กายที่ละเอียดแฮงเนาะค่ะ เพิ่นบ่มาสิงสู่มนุษย์ที่มีกายหยาบคือเฮา กายสกปรกดอกพี่น้อง เพราะว่าร่างกายของเฮานี่มันสกปรก เพิ่นบ่มาสิงดอก เพราะว่าเพิ่นบ่แม่นผีเนาะค่ะ เพิ่นเป็นเทพ เป็นอันนี้ ขันธ์เพิ่นก็อยู่ในขันธ์ของเพิ่นแล้ว มื้อใดว่างๆ จะมาเว้าให้ฟังเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ อย่าคิดว่าบ่มีเนาะค่ะ สิ่งที่แนมบ่เห็นมันมีค่ะ มันมีค่ะ โดยเฉพาะเรื่องบุญบาปนี่ เชื่อไว้โลด ผู้ใดคิดดีทำดีก็ได้ดี เฮ็ดชั่วก็ได้ชั่วพี่น้อง รอเวลาสิไปขอลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ 369 เนาะค่ะพี่น้อง ก็มีโชคมีลาภกันทั่วหน้าเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่เชื่อบ่ศรัทธาก็บ่เป็นหยัง แต่บุญบาปแต่ละมื้อแต่ละเว็น พี่น้องเอฟซีบางท่าน พี่น้องบางท่านที่เพิ่นติดตามข้อยมาในระยะปีกว่าแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เห็นว่าข้อยเป็นคนจั่งใด บางเทื่อเห็นข้อยไปถวายผ้าไตร เห็นข้อยทำบุญ เห็นข้อยไหว้บวงสรวง เพิ่นก็ร่วมปัจจัยมาในการทำบุญ ก็อนุโมทนาสาธุนำเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภ รวมกันอีกเนาะค่ะ งวดนี้ก็ขอให้แตก 3 ตัวตรงบนล่างเนาะค่ะ ใดๆก็ตามแต่ให้ยึดเลข เจี๊ยบกะจะยึดเลขท่านปู่นาคราชแห่งยอดเขาชมพู่เป็นหลัก แล้วก็แม่ย่านาควัดเขาชะโงก แล้วก็ปู่นาคราชวัดถ้ำสาริกาเนาะค่ะพี่น้อง เป็นหลัก สามสถานที่จั่งใดก็มีตัวใดตัวหนึ่งที่ตัวเดียวกันอยู่แล้วค่ะพี่น้อง ศรัทธาค่ะ ศรัทธามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เสมอ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ไปย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะคะ ก่อนที่เฮาจะลงไปขอแนวทางโชคลาภ สำหรับผู้ใดที่จะไปเที่ยวแม่น้ำโขงมื้อแลงก็ขอให้มีโชคมีลาภ บุญใดที่เจี๊ยบเฮ็ดมามื้อนี้ก็ขอให้หนุนดวง หนุนโชค หนุนลาภพี่น้องเอฟซีเบิดสุผู้สุคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้อง ประมาณ 5 โมงแลง 6 โมงแลงก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ ปกติแล้วก็จะมีน้ำตกเนาะค่ะ ไหลลงมาเนาะค่ะพี่น้อง ไหลลงไปทางล่างนะ น้ำตกก็สิไหลลงไปหั่น บรรยากาศดีเงียบสงบเนาะค่ะ อยู่เทิงหุบเขาเนาะค่ะ ฝั่งตรงนั้นก็จะเป็นกุฏิของหลวงตาเนาะค่ะพี่น้อง แพนเป็นกล้องหลังให้เบิ่งก็จะมีศาลปู่เจ้าสมิงพรายเนาะค่ะ ปู่ฤาษีหน้าเสือของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศเงียบสงบ ผู้ใดอยากมาถือศีลเจริญภาวนากะขอเรียนเชิญเนาะค่ะ แต่ว่าขอเป็นคนที่แบบจิตแข็งแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ คันภาษาบ้านเฮากลางคืนกะเติบหนึ่งเนาะค่ะ ตอนนี้ไฟก็ไหม้ป่าเนาะค่ะพี่น้อง ไหม้เบิดเนี่ย อย่างที่หมู่เจ้าเห็น บรรยากาศตรงนั้นก็จะเป็นศาลาเนาะค่ะ ผู้ใดมาถือศีลภาวนาก็จะอยู่ตรงนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ไหม้เบิดค่ะ ตั้งแต่ยอดเขาตั้งลงมาเลยพี่น้อง บ่ได้ไหม้มานี่ประมาณ 3-4 ปีละ เพิ่งมาไหม้ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะขอโตเนาะค่ะ ลงไปจุดธูปตรงนั้นเนาะค่ะ ขอแนวทางโชคลาภ ผู้ใดที่ติดตามก็น่าสิคุ้นเคยดีเนาะค่ะพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธาไผมันค่ะ มื้อแลงก็ขอให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่ร่วมทำบุญมามื้อนี้เนาะค่ะ ในการถวายผ้าไตร แล้วก็ทำบุญสังฆทานเนาะค่ะ ร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง เฮงๆ หมานๆ รวยๆ สาธุค่ะ